สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่PaiYa Family วันนี้นะคะ เราจะขอแนะนำช่วงใหม่ของเราคือ What About
เป็นช่วงใหม่ของPaiYa Family เราเลยนะครับ
มาเข้าเรื่องพี่บอสรู้ไหมว่าวันคริสต์มาสความหมายที่แท้จริงอ่ะคืออะไร What about Christmas Day?
โอ้โห
<laughs>
เอาความเข้าใจสมัยก่อนไหม
อืม
ถ้าความเข้าใจสมัยก่อนเนี่ย ผมว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดแบบเดียวกับผมแหละ
อืม
ว่าวันคริสต์มาสเนี่ย พอเรานึกถึงทุกครั้งเนี่ยเราก็จะนึกถึงการไปเคาน์ดาวน์การไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
อืม
การปาร์ตี้สังสรรค์การจัดกินเลี้ยงกันกับพวกเพื่อนๆนะครับการเจอกันหรือแม้กระทั่ง
อืม อืม
การนัดธีมแต่งตัว
อ๋อ
มีการแต่งธีมแต่งตัวกันมาแล้วก็มาพบปะกันหิ้วของขวัญกันมา อาจจะมาจับฉลากกันหรือเอามาให้คนอื่นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกัน ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพแบบนี้มากกว่าแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้จริงๆเนาะ
อืม อืม
ว่าความหมายของวันคริสต์มาสมันคืออะไร
อืมใช่อย่างที่พี่บอสว่าเลยนั่นก็คือสิ่งที่หลายๆคนรู้สึกแล้วก็รับรู้ถึงบรรยากาศนั้นๆแต่ว่า
อืม อืม
นั่นน่ะยังไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงแท้ทรู
อืม
อ่า
ของวันนี้เหรอ
ของวันคริสต์มาส
ของวันคริสต์มาสเนาะอ๋อ
ใช่ เจนถึงได้ไปหาแหล่งที่มาของความหมายที่แท้จริงมาให้ทุกคนค่ะ
โอ
และนี่
้
จากปากศิษยาภิบาลหรืออาจารย์ที่โบสถ์เลยนะคะความหมายของวันคริสต์มาสคืออะไรไปฟังกันค่ะ
วันนี้บอสมีคำถามครับอาจารย์ว่าเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยครับที่เราจัดกันมาทุกปีทุกปีเนี่ยมีความหมายเป็นมายังไงครับอาจารย์
ครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องความหมายนะครับผมอยากจะพูดในมุมมองของคนที่ไม่เคยเป็นคริสเตียนมาก่อนนะครับผมไม่ได้เกิดในครอบครัวของคริสเตียนนะครับดังนั้นเมื่อถึงคริสต์มาสสิ่งที่ผมคิดถึงอันดับแรกก็คือซานตาคลอสนึกถึงกวางนะครับนึกถึงการให้ของขวัญซึ่งกันและกันจนกระทั่งเมื่อเราได้มาเป็นคริสเตียนนะครับผมถึงได้เห็นว่าจริงๆแล้วคริสต์มาสมีคำว่าคริสต์อยู่นั่นหมายถึงเป็นการฉลองการเสด็จมาบังเกิดของพระคริสต์หรือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง และนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้มอบให้กับมนุษย์ความเป็นมาเป็นแบบนี้นะครับพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคน และพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้และพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาและด้วยความบาปนะครับมนุษย์ทุกคนมีบาปหมดนะฮะ ก็เลยทำให้เกิดการแยกกันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าแต่พระเจ้าได้ประทานพระสัญญาให้นับตั้งแต่วัน ที่มนุษย์คนแรกได้ทำบาปว่าพระองค์จะประทานบุตรชายคนหนึ่งซึ่งเกิดมาจากหญิงคนหนึ่งนะครับแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วพระเยซูก็ได้มาบังเกิดอย่างอัศจรรย์ บังเกิดจากหญิงพรหมจารีคนหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหลับนอนกับผู้ชายมาก่อนแต่เป็นการถือกำเนิดอย่างเหนือธรรมชาตินะครับและผู้ที่มาบังเกิดนี้ก็คือพระบุตรของพระเจ้านั่นเองแล้วก็โดยมีนามว่าเยซูนะครับพระองค์เสด็จมาเพื่ออะไรมีคำพยากรณ์ไว้มากมายก่อนที่พระองค์จะมานะครับ ได้กล่าวถึงที่ที่พระองค์จะมาบังเกิดและเมื่อพระองค์เติบโตพระองค์จะไปอยู่ที่เมืองไหนและพระองค์จะทำอะไรบ้างและมีคำพยากรณ์ละเอียดแม้กระทั่งวันที่พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนจะมีการแทงมือแทงเท้านะครับและมีการพยากรณ์ถึงการตายไปแล้วและเป็นขึ้นจากความตายและพระเยซูเสด็จมาเนี่ยเพื่อทำให้คำพยากรณ์ที่พระเจ้าได้ให้กับคน อิสราเอลไว้สำเร็จลงนะครับและการสิ้นพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนเนี่ยเป็นการชดใช้หนี้ พระองค์ไม่ได้ตายเพราะพระองค์มีบาปอะไรพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่มีบาป แต่พระองค์มาใช้หนี้แทนพวกเรา ความบาปนำไปสู่ความตายพระองค์มาตายแทนพวกเราทุกคนนะฮะและเมื่อพระองค์ใช้หนี้ให้เราหมดแล้วเราก็หมดหนี้ถ้าเราเชื่อนะฮะแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราปฏิเสธเรายังคงมีหนี้นั้นอยู่แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือของขวัญของขวัญคือชีวิตนิรันดร์และเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์ติดตามพระองค์นะครับพระองค์ได้ประทานชีวิตของพระองค์ให้กับเราเป็นชีวิตอย่างที่พระองค์มีนะครับและนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการมีพระเจ้าเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของเราและ สำหรับคริสต์มาสนี้นะครับผมอยากจะขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ได้ลองเปิดใจ แล้วก็ศึกษาเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์และ ได้ต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเพราะนั่นคือการรับของขวัญจากพระเจ้าและชีวิตของทุกๆท่านนะครับก็จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
น่า เป็นไงล่ะ
ฟังอาจารย์พูดไปแล้วเรียบร้อยนะครับลึกซึ้งจริงๆนะครับกับวันคริสต์มาสวันนี้ผมได้เข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับว่าวันคริสต์มาสเนี่ยก็คือวันที่เป็นวันเหมือนวันคล้ายวันเกิดเป็นวันของการเฉลิมฉลองนะครับของพระเยซูนะครับที่ ลงมาตายไถ่บาปให้พวกเรานะครับเนาะ
สำคัญอยู่ที่เจ้าของวันเกิดนี่เอง
และแน่นอนครับนี่เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่พวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะออกมาเฉลิมฉลองกันและหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่พวกเราเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันมาแรมปีเลยครับ นั่นก็คือการจับฉลากแลกของขวัญกันครับ
งั้นกันนี่เลย IGNITE ค่ะ
ไอ้ยะ
ดีงาม
ไม่ได้เตรียมแหละ
นี่นะคะ ใช่ไม่เตรียมเลยนะคะสินค้าของ IGNITE นะคะมีมูลค่าตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันสามารถเลือกไปจับฉลากหรือว่าตามมูลค่าหรือว่าตามธีมกันได้ทั้งนั้นเลย
ไม่ได้เตรียม โอ้โห เฮ้ยพรีเมียมมากนะครับ
ใช
พรี่เมียม อันนี้คือของมูลค่าหลักพันเลยนะครับซึ่งเอาไปจับฉลากได้แบบใครมีธีมแบบสินค้าแบบหลักพันน่ะ ก็ใช้ได้เนาะ
อันนี้อาจไม่ได้โชว์นะคะแต่นี้ลำโพง
ลำโพงนะครับลำโพงรอดูนะครับรอดู
ลำโพง เอาบอกไปแล้วอ่ะ
บอกไปได้ไม่เป็นไรบอกไปได้รอดูนะครับของทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์แท้หมดเลยนะครับ
เอาละ นะคะ
พวกนี้นะครับ
สุดท้ายนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกันมากๆในวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ส่วนผู้ชมคนใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราช่อง PaiYa Family ด้วยนะคะ
ครับ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Happy New Year ล่วงหน้าเลย เย้